หวยเกษียณกันหน่อยเอาละหลายคนหมายมั่นปั้นมือ
อืม ครับ
ฉันจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มั่งคั่ง
นี่
ในบั้นปลาย
อืม
จะต้องได้ซื้อแน่ๆหวยเกษียณเอาฟังตรงนี้ก่อนนะคะว่าหลักการหลักเกณฑ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมโดยมติที่ประชุมสภา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสียงค่ะเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้ไปเมื่อวานนี้นะคะโดยหลังจากนี้เนี่ยจะส่งร่างกฎหมายไปยังวุฒิสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบภายในสามสิบ
สี่สิบสี่ทับสิบสี่ทับสิบสอง และสี่สิบสี่ทับสิบสี่ และความตัวหนังเสือครับ ท่านประธานครับผมขอ เสนอแปรยติ
วันเพราะ
ในมาตรา
เป็นร่างกฎหมายการเงินก่อนส่งให้นายกนำขึ้นทูลเกล้าและประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งคาดว่าจะประเดิมงวดแรกในไตรมาส
ระยะเวลาสามสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่เคารพกับผมนายเกรียงศักดิ์
สี่ ปีนี้ แปลให้เข้าใจง่ายๆปลายปีนี้แล้วค่ะซึ่งสำหรับหวยเกษียณจะเป็นสลากขูดดิจิทัลฉบับละห้าสิบบาทนะคะ
อืม ครับ
ผ่านแอปกอชออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นโดยมีรางวัลใหญ่ก็คือ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน ห้า รางวัลและยังมีรางวัลที่สองเป็นเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทอีก หนึ่งหมื่น รางวัลซึ่งก็จะจ่ายเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ซึ่งจำกัดการซื้อเดือนละ สามพัน บาทต่อคน หรือ หกสิบ ฉบับนะคะและรัฐบาลยืนยันว่าหวยเกษียณหรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการก็คือสลากกอชเนี่ย มันไม่ใช่การพนันนะคะเพราะเงินทุกบาทที่ซื้อคือเงินออมจึงเปิดกว้างให้คนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย น้องๆอายุ สิบห้า อยากจะออมเงินเนี่ยสามารถซื้อได้ค่ะ
เพราะฉะนั้น โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลใช้หลักคิดซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมเพื่อสนับสนุนการออมให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนจะได้สามเด้งครับหนึ่งคือได้ลุ้นทุกวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็นถูกล้านได้ล้านโอนทันที สองพี่น้องประชาชนจะได้เก็บออมนะครับและจะมีเงินล้าน ตอนอายุหกสิบปีถ้าสมมุติมีการสะสมอย่างต่อเนื่องคืนทุกบาททุกสตางค์ให้กับพี่น้องประชาชน และสามพี่น้องประชาชนจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับที่กอชนำไปลงทุนเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นอีกให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนได้สามเด้งหนึ่งได้ลุ้นสองได้ออมสามได้ผลตอบแทนจากการลงทุนจากโครงการนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับในชั้นกรรมาธิการก็มีการแก้ไขกฎหมายสองมาตราก็คือเปิดทางให้ผู้ซื้อหวยเกษียณเนี่ยสามารถถอนเงินคืนก่อนจะถึงอายุหกสิบปีได้ในกรณีทุพพลภาพแต่ว่าจำนวนไม่เกินสามครั้งนะซึ่งก่อนหน้านี้เขากำหนดเอาไว้ว่าพอมันเป็นหวยเกษียณเนี่ยคุณต้องเกษียณก่อนสิใช่ไหมต้องอายุถึงหกสิบปีก่อนถึงจะถอนเงินได้และยังมีการแก้ไขนะครับให้ขอรับเงินได้บางส่วนนะครับตามที่กฎกระทรวงกำหนดซึ่งเดี๋ยวรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ